สวัสดีครับผมก็มีพาแนลมาแจกเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยตอนนี้ เล่นดีฮะอ่ะ ผมเปิดดูถั่วไปแล้วนะ นี่อ่ะ แล้วก็มองอัปเดตใหม่ดี แบบดีอ่ะดีกว่าเดิมเลยดีกว่าเดิม ดูดหัว 70% นะครับผมอย่าไปแบบเนียนๆอ่ะมีโดนหัวบ้าง เนี่ยไกลๆเนี่ย โอเคมาดูฟังก์ชันมันก่อน นี่มัน AW แล้วแต่บางคนครับผมบางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติดส่วนตัวผมคือมันไม่ติดอ่ะ ตอนนี้ผมไปแอบเปิดมาแล้วแนะนำเปิดตัวแรกครับผมแล้วก็1 2นี่ เนี่ยมามอง นี่ไม่เปิดก็ได้ แค่เป็นเส้นนะดีสุด แบบระยะไกลมันจะยิงหัวไม่เลยแต่ว่า AK เนี่ย มันจะโดนตัว 3-4 นัดมีเหลืองก็หัว ระยะนี่แบบ ไฮไลท์ตั้งห้องไม่พลาดเลย มองทะลุนะAW สับเร็วครับผม แต่ไม่ได้ล็อก สับเร็วเฉยๆนะไม่ได้ล็อก เดี๋ยวเทสปืนอื่นให้ดู โอเคครับผมสำหรับคนเล่น C4 อันแรงนี้เนี่ย หัว จะโดนตัวนะ ถ้าอยากให้โดนหัวก็ลาก ลากเอา ถ้าใกล้แบบนี้ยังไงก็โดนครับผมยิงอยู่ ดูดีๆนะ เนี่ย มันเนียผมยิง โดนตัวก่อนโดนหัวนะ นี่นะครับผม โอเคแล้วก็ตัวต่อมาตรงนี้ครับผมให้พิมพ์คำว่าแบบนี้นะ เนี่ยแล้วก็มาเลื่อนปกติมันจะเป็นตัวนี้นะ เลื่อนตัวนี้ เรากดออฟนะ เดี๋ยวโซนให้ดู ไม่ได้เล่นนานนะครับผม เห็นปะ
Double kill.
คือจะโดนหัวทีวีอ่ะ ทุกคนเข้าตอนแรกผมให้เปิด Aimbot AI ให้เปิดตัวนี้ครับผมเนี่ยตัวเดียวครับผมแล้วก็มาเปิดมองเป็นตัวเนี้ย ด้านบนสุดแล้วก็ตามนี้ นี่ใครจะเปิดก็เปิดนะแล้วแต่ ส่วน AW น่าจะมีแค่สับไว้อะ ปรับใช้งานไม่ได้ มันไม่ได้ล็อกหัวลอยเนาะเพราะว่าไม่ใช่โปร เข้าใจมันบ้าง วิธีลงท้ายคลิปครับผม โอเคครับผมหมดแค่นี้ก็ ไปดูวิธีลงพาแนลกันเลย